ท คูณไปอีกครับ170 บาทคูณ35นะฮะ มาอีกแล้วฮะเงินรางวัลก้อนโตของเรามาอีกแล้วครับ 5,900 ฮะ 5,900 ครับอะไรจะดีขนาด คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงอาจมีเนื้อหาและคำพูดที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ กราบสวัสดีด้วยนะครับวันนี้อยู่กับเกมรถนะครับอยู่ในค่าย PG นะครับพ่อแม่พี่น้องนะ อยู่ในค่าย PG นะครับวันนี้นะครับทุน 2,000 บาทนะจ๊ะทุน 2,000 บาทนะครับเราขออนุญาตปรับเบ็ดนะฮะ20 บาทเลยแล้วกันนะครับปะ ให้มันหมุนไปก่อนนะครับเกมที่ผมเล่นอยู่นะครับไม่แนะนำเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับไม่แนะนำเลยนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคูณ8ไป64 บาทสวยๆครับจังหวะนี้มา24นะฮะ อุ้ยเราได้คูณ5นะครับจังหวะนี้ ได้คูณ5จังหวะนี้120 บาทครับสวยๆฮะ มาแล้วครับ8 บาทอู้ดูคูณดิคูณมาเต็มเลยนะครับทุกคน คูณ8จัดไป72นะครับ โอ้โหแล้วคูณมาอีกครับ คูณบึ้บครับมาแล้วฮะคูณบึ้บครับมาแล้วฮะอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับคูณ11จัดไป นะฮะคูณ11จัดไปนะฮะ429 บาทนะครับผม เป็นยังไงนะครับเป็นยังไงฮึบ มา6 บาทครับจังหวะนี้รถสปอร์ตมาหรือเปล่า รถสปอร์ตเข้าไหมยังไม่เข้านะฮะ ฮึบฮึบโอ้ย60 บาทนะฮะมาอีก4 บาท มาอีก120มาอีก48โอ้โหคูณมาสักหน่อยคูณมาสักหน่อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง คูณมานี่แจ๋วเลยนะฮะ คูณมานี่แจ๋วเลยโอ้คูณมา1ตัวแล้วฮะ คูณมา2ครับคูณ5จัดไปฮะเท่าไหร่ฮะ เท่าไหร่ฮะ เท่าไหร่ฮะเงินรางวัลรวมเท่าไหร่ฮะ 1,540 บาทนะฮะ โอ้โหสุดยอดนะฮะจังหวะเมื่อกี้ ถือว่าสุดยอดนะฮะ มาแล้วโอ้โหปั๊มน้ำมัน แล้วคูณมาเต็มครับจังหวะนี้คือคูณมาเต็มนะฮะ จังหวะนี้คือคูณมาเต็มนะฮะโอ้โห สุดจัดประหลัดบอกเลยนะฮะ ทุน 2,000 บาทตอนนี้นะครับไปที่ 5,000 บาทแล้วนะครับ อะไรมันจะดีขนาดนั้นนะครับสำหรับเกมรถสปอร์ตของเราวันนี้นะฮะ ใครที่อยากเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับสามารถตามกันมาได้เลยนะฮะ สามารถตามกันมาได้เลยพ่อแม่พี่น้องอีก16รอบมาครับ8 บาท8 บาทมาฮะ9 บาท เอ๊บ เอ๊บ เอ๊บเอ๊บ เอ๊บ เอ๊บ เอ๊บเอ๊บเอ๊บโอ้โหยังเงียบอยู่นะครับเงียบเหงาเลยจังหวะนี้ เงียบเหงาเงียบเหงา ไม่เป็นไรนะฮะมาเดี๋ยวเราเพิ่ม bet ขึ้นแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเพิ่ม bet ขึ้นแล้วกันขอซื้อเลยแล้วกันนะครับ 2,500 นะฮะ ลองดูนี้ว่าซื้อเกมรถสปอร์ตนี้มันจะได้แตกดีขนาดไหนนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมมา มาคูณ2นะครับคูณ2นะฮะจังหวะอุ้ยเจ้านี้คูณ15ไปแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง คูณ15แล้วคูณไปอีก7เป็น22แล้วนะฮะจังหวะนี้ คูณไปอีก7ครับมานะฮะ คอมโบหรือเปล่า คูณ24ไปเท่าไหร่600นะฮะเหลืออีก4รอบนะครับ เหลืออีก4รอบแล้วคูณ10มาแบบนี้34แล้วฮะแตกสักทีเถอะ90ครับมาแล้วฮะ มาอีก30เป็น120แล้วนะครับจังหวะนี้ คูณ36จัดไปนะฮะเงินรางวัลก้อนโตนะฮะ เงินรางวัลก้อนโตแบบนี้ก็แจ๋วนี่ฮะ เงินรางวัลก้อนโตแบบนี้ก็แจ๋วสิฮะ 4,300นะครับเมื่อกี้ โอ้โหถือว่าคุ้มเลยนะครับสุดคุ้มเลยนะฮะ มาอีก15บาทนะฮะ มาอีก27โอ้โหไปแล้วครับไปยาวฮะจังหวะนี้392โอ้โห คูณไปดิจังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโตหรือเปล่า 14,000 นะครับโอ้โห 14,000 นะครับจังหวะนี้จังหวะเดียวนะฮะ โอ้โหถือว่าสุดยอดเลยนะครับผม มานะครับเหลืออีก1รอบนะครับกับการหมุนนะฮะ เหลืออีก1รอบนะครับกับการหมุน 1,500 นะครับแตกกันชิวๆไปจังหวะนี้นะฮะ รอบสุดท้ายนะฮะ โอ้โหเงียบเหงานะครับดูเบ็ดเสร็จได้มาเท่าไหร่นะฮะเบ็ดเสร็จได้มา 20,000 บาทนะครับ ทุนผม 2,000 บาทนะพ่อแม่พี่น้องนะ เดี๋ยวเราทำการหมุนใหม่แล้วกันนะฮะ ซื้อใหม่อีกรอบนะครับโอ้โหเมื่อกี้แตกมา 20,000 บาทนะฮะ ซื้อใหม่อีก1รอบนะครับรอบนี้ได้หมุนฟรีแค่8รอบเองนะครับ มาคูณ10ไปก่อนนะพ่อแม่พี่น้อง ได้เพิ่มมาอีกคูณได้เพิ่มมาอีกคูณได้เพิ่มมาอีก26จัดไปคูณ26แล้วครับตอนนี้ คูณ26แล้วฮะตอนนี้ได้เพิ่มมาอีกครับเป็นคูณ32ครับจังหวะนี้170 บาท คูณไปอีกครับ170 บาทคูณ35นะฮะ มาอีกแล้วฮะเงินรางวัลก้อนโตของเรามาอีกแล้วครับ 5,900 ฮะ 5,900 ครับอะไรจะดีขนาดนี้นะครับผม อะไรมันจะขนาดนี้นะฮะ โอ้โห คูณไปอีก39คูณไปอีก39ครับ เรื่อยๆเลยครับจังหวะนี้ขึ้นเรื่อยๆเลยนะฮะ มาครับ มารถสปอร์ตเข้าสักทีเถอะรถสปอร์ตขอ1คัน ขอ1คันเน้นๆได้ไหมยังไม่เข้านะครับ สำหรับใครที่อยากตามผมมาเล่นนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับเว็บที่ผมเล่นอยู่เป็นเว็บตรงนะครับฝากถอนอัตโนมัตินะครับไม่ต้องทำเทิร์นอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ใครอยากเล่นอยากบวกตามมาได้เลยนะครับ เปิดรับ wallet ด้วยนะครับผม ไม่ต้องห่วงนะฮะไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ เอิบคูณมา41ได้มา 11,800 บาทนะฮะ โอ้โหทุนเรา 2,000 บาทเท่านั้นนะฮะ ทุนเรา 2,000 บาทเท่านั้นนะฮะ สำหรับใครที่นะฮะอยากเล่นอยากตามก็เข้ามากันได้เลยอย่าลืมกดติดตาม YouTube ผมไว้ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ผมไว้ด้วยนะครับ มานะฮะนี่ฮะทุน 2,000 บาทตอนนี้ดูยอดรวมนะครับ 31,000 นะครับ 31,000 นะครับอย่าลืมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ